ความเป็นจริงเนี่ยนะครับไม่เลือกเราเขาครับเขามาแน่เนี่ย
ค่ะ
พรรคที่นำมาใช้พรรคแรกก็คือพรรคประชาธิปัตย์
ใช่ค่ะ
แต่เขาเลือกวันสุดท้าย
อืม
นะครับเขาในท่ามกลางกระแสที่มันมันคู่ขี้
อือฮึ
และก็หย่อนคำนี้โครมเข้าให้เห็นไหม
อืม
แต่ว่ากรณีที่ ไอ้เจ้าพึ่งสุภมาศพูดก่อนสิบกว่าวันนั้นเนี่ย นะครับมันก็มันไม่ใช่เวลา นะครับในทางการเมืองซึ่ง อาวุธนี้เคยถูกนำมาใช้แต่ว่าต้องเลือกเวลาในสถานการณ์ที่มันใช่ พอออกมามันก็เป็นปัญหา ส่วนเนี่ยนะครับเรื่องความรักชาติความไม่รักชาติเนี่ย คือภูมิใจไทยเนี่ยนะครับ เขาเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดสถานการณ์ไทยกัมพูชาเนี่ย
ค่ะ
และรวมกระทั่งทีมเศรษฐกิจของเขาโดยเฉพาะเรื่องไทยกัมพูชาเนี่ย ก็เป็นการยกระดับของพรรคภูมิใจไทยเลย เพราะว่าอนุทินชาญวีรกุลฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ย นะครับเขาเป็นเนื้อเดียวกับกองทัพ และประชาชนต่างเห็นพ้องต้องกัน นะครับไม่ว่าเจนไหนละในกรณีนี้ ทีนี้เนี่ยนะครับ คุณพิพัฒน์เนี่ยนะครับเขาก็ไม่ใช่นักพูดแต่ว่าเขาต้องการจำกัดความง่ายๆ
อืม
นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะ ถ้าปีหกหกเนี่ยพิธา สามารถพูดกันว่ามีทหารไว้ทำไมรบกับใครไม่ชนะเนี่ย ก็ ไอ้พวกเอาทหารกับพวกไม่เอาทหารนี่ชัดเจนใช่ไหม
ค่ะ
ก็ก็ไม่เห็นมีอะไร แต่พอปีหกเก้ามันมันผ่านสถานการณ์ไทยกัมพูชา บริบทนั้นก็เปลี่ยน
อืม
นะครับมาครั้งนี้ที่พิพัฒน์สองพี่เนี่ยพิธากับพิพัฒน์เนี่ย ก็พูดผมมองดูเป็นเรื่องปกตินะ
ค่ะ
นะครับส่วนว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็ถ้าปีหกหกพิธาพูดได้ปีหกเก้าพิพัฒน์ก็พูดได้
อือฮึ
นะครับส่วนว่าการเลือกตั้งครั้งหน้า นะครับจะต้องออกมาขอโทษหรือเปล่า นะครับเหมือนกับพิธาออกมาขอโทษใช่ไหม ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งหรือถ้าไม่มีเหตุก็ไม่มีปัญหาอะไร
อือฮึ
แต่เพราะฉะนั้นในการหาเสียงได้มาซึ่งคะแนนเสียงแต่ละพรรคก็ทำอย่างเต็มที่ เหมือนกลยุทธ์ของพรรคเพื่อไทยอะ
ค่ะ
นะครับซัดคนอื่นซะก่อน ไม่นั่งรอคนอื่นมาซัดตัวเองทั้งที่ตัวเองก็เวอะหวะ เห็นนะ นะครับไม่พูดถึง เอ็ม โอ ยู ทุกเวทีฟาด เอ็ม โอ เอ
อืม <chuckles> อืม
เห็นนะ เพราะว่านี่นะครับถ้าอยู่เฉยๆเนี่ยครับพรรคเขาเป็นคนพรรคอื่นไปชี้ตัวเองต้องตอบคำถาม แทนที่ตัวเองจะต้องเป็นผู้ตอบคำถามเป็นการตั้งคำถามให้พรรคการเมืองอื่นตอบ
ค่ะ
นะครับแล้วก็กลบทุกเรื่องราว นะครับ เอ็ม โอ เอ ไม่พูดถึงจำได้แต่เรื่องของคนอื่น นะครับเห็นไหมศิลปะศิลปะการเมือง เอาไอ้ล้านเก้าคน ก็กลบเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตออก นะครับเงินหมื่นไม่ได้นี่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 มาแล้วมาแล้วมาแทน หมื่นอย่าไปพูดนี่ล้านหนึ่ง นะครับที่ต้องใช้เวลาสองหมื่นปียังไม่ครบ เห็นไหมคืออย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยผมก็มองว่า มันอยู่ที่การออกแบบกลยุทธ์และพรรคเพื่อไทยถือว่าเขาออกแบบ และมันมันใช่คือการเมืองคือการแข่งขัน
ค่ะ
นับถูกผิดกันไม่ได้เลย นะครับนับดีนับชั่วยังไม่ได้กันเลยอ่ะ
อืม
ก็ต่างคนต่างออกอาวุธอ่ะ
มันคือเทคนิค
ก็เทคนิคกันทั้งนั้นอ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นภูมิใจไทยก็มีจุดแข็งเรื่องไทยกัมพูชาเขาจะไปพูดเรื่องอะไร
ค่ะ
นะครับพรรคเพื่อไทยก็ ก็เห็นชี้เป้านี่นะครับ เอ็ม โอ เอ เพราะว่าถ้าปล่อยคนอื่นมาชี้แล้วก็จะต้องเจอ เอ็ม โอ ยู
อือฮึ
นะครับพรรคประชาชน ก็ต้องไปคว้าประกันสังคมเลยนะ
อืม
เพราะว่าไอ้เรื่องมีทหารไว้ทำไมต้องมาขอโทษเป็นทหารสนามกอล์ฟไปแล้ว
ค่ะ
คือผมมองดูว่านะครับไอ้นี่แบบแฟร์ๆกันทุกฝ่าย นะครับ
ค่ะ
คือหมายความเหม่อๆกัน นะครับใครจะออกอาวุธอย่างไรก็ถือว่าเป็นสิทธิ์
อืม
นะครับในทางการเมืองถามว่าก็แบ่งข้างเลือกตั้งทุกครั้งแบ่งหมด
แต่คุณชินวรนะคะเขาวิเคราะห์ว่าการที่โค้งสุดท้ายภูมิใจไทยทำแบบเนี้ยเหมือนนักมวยเมาหมัด บอกว่าเกมหาเสียงเนี่ยสะดุดหลายภูมิภาคเลยต้องมาปลุกโหวตยุทธศาสตร์ คุณจตุพรมองไงคะ
ก็เหมือนปีสามห้า นะครับร่วมกันทุกพรรค นะครับที่เรียกว่าพรรคฝ่ายเทพ
ค่ะ
ถึงเวลาหาเสียงก็บอกจำลองพาคนไปตายเห็นไหมก็เป็นกลยุทธ์อะ
อือฮึ
นะครับก็ก็ได้เพื่อซึ่งคะแนนเสียงผมบอกว่า การเมืองเนี่ยถ้าสาวประวัติศาสตร์ มันก็ทำกันทั้งนั้นนะ
อือฮึ
นะฮะทีนี้เนี่ยนะครับที่ที่ทำไม่เหมือนเพื่อนก็คือคือไอ้เต้มัน นะครับไอ้นี่ถือว่าเป็นของใหม่
ค่ะ
นะครับของใหม่ นะครับอาจจะเป็นคนแรกของโลกก็ได้ แต่ว่า นะครับถ้าวิธีการได้มาซึ่งคะแนนเสียง ผมไม่เห็นว่าพรรคไหนเนี่ยนะครับ หาเสียงอย่างแผ่เมตตา สวดมนต์ไปหาเสียง
อืม
นะครับต่างคนต่างใช้ความได้เปรียบของตัวเอง และชี้ที่จุดด้อยของคนอื่นแล้วก็อุดจุดด้อยของตัวเอง
อือฮึ
เห็นไหมให้ลืมจุดด้อยของตัวเองโดยการไปชี้คนอื่นว่าเลวเพราะว่า นะครับทำให้ทำให้ตัวเองเนี่ยนะครับมีความรู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นเพราะคนอื่นมันเลวเพราะตัวเองไปชี้
อืม
นะครับบางคนโกหกจนกระทั่งตัวเองยังเชื่อเลย
ค่ะ
นะครับลืมไปว่าตัวเองเป็นคนโกหกอ่ะ คือการเมืองมันก็มันก็บ้านเราก็เป็นได้ขนาดนี้ นะครับเพราะฉะนั้นมันจึงไม่ได้เป็นเรื่องแปลกประหลาด
ค่ะ อือฮึ
ก็ใช้กันมาทั้งนั้นนะ
อือฮึ
นะครับเพราะ ถ้าถ้ารวมกัน ก็จะไปแข่งขันกันทำไม ก็จะตั้งรัฐบาลแห่งชาติไม่ต้องเลือกตั้งกัน นะครับแต่ละคนก็ส่งตัวแทนมา
อืม
พอแข่งขันกันก็ออกอาวุธกันทั้งนั้น
อืม
นะครับต่างคนก็ เห็นไหมก็ พรรคประชาธิปัตย์เขาก็มีคำวัน นะครับประชาธิปไตยสุจริตอะไรเขาว่าไปเขาก็จุดแข็งก็ว่าไป
ค่ะ
ภูมิใจไทยเขาจะเอาเรื่องอะไรอ่ะ
อือฮึ
นะครับก็ก็เรื่องไทยกัมพูชา
ค่ะ
เห็นไหมก่อนหน้านี้ไงก็ปีหกหกเห็นไหม ที่ที่พรรคประชาชนในนามก้าวไกลขนาดนั้นเขาได้มาในเรื่องมีทหารไว้ทำไมนี่มากนะ
แล้วก็มีลุงไม่มีเรา
มีลุงไม่มีเรานะครับก็ผมว่า ก็เป็นกลเม็ดอะเป็นกลยุทธ์อะ
ค่ะ
ผมไม่ได้เห็นว่ามันจะประหลาดอะไรแต่พอไปพูดแบบนี้เนี่ยให้เข้าข้างภูมิใจไทย เห็นไหม
<chuckles>
คือแต่ละพรรคพาถามว่าพรรคไหนไม่ทำมาบ้างอ่ะ
อืม
แม้กระทั่งปัจจุบันอ่ะ
ค่ะ
นะครับชี้กันถูกทุกพรรคการเมือง
อือฮึ
เพียงแต่ว่าใครจะเลือกใครก็ก็เป็นเรื่องนะครับดุลพินิจของคนนั้นไม่เกี่ยวอะไรกับผม
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ผมก็บอกว่า มันไม่ใช่เรื่องประหลาดสำหรับการเมืองไทยนะ
อือฮึ
นะครับแต่ว่าถ้ามันไม่ชอบกันนะให้ศึกษาเวทีของพรรคเพื่อไทยนะ
ค่ะ
ไอ้นั่นนะคือสัจธรรมทางการเมืองที่สุดละ
ค่ะ ทีนี้ถ้าเราไปดูในเวทีปราศัยเอาละที่คุณพิพัฒน์พูดมันก็ชัดเจนนะคะ รักชาติกับไม่รักชาติ แต่คำว่าไม่เลือกเราเขามาแน่เนี่ย ถ้าย้อนไปในยุคนั้นก็นึกว่าจะหมายถึงแดง แต่ว่ามีการวิเคราะห์กันว่าบริบทที่พูดคือไม่ใช่ หมายถึงพรรคส้ม ทีนี้ถ้าเราดูในเวทีปราศัยดูเหมือนว่าเอาละ น้ำเงินก็จะไปสู้กับส้มไหม แดงก็ดูจะสู้กับส้ม ดูเหมือนว่าตอนนี้ส้มถูกถล่ม มาบวกกับสิ่งที่คุณชูวิทย์เนี่ยฟันธงเลยว่าน้ำเงินบวกแดงในการจัดตั้งรัฐบาล
คือไม่ว่าจัดแบบไหนมีปัญหากันทั้งสิ้น
อืม
ข้างหน้ามันรอปัญหากันทั้งสิ้น คือเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่ามุมการเมืองที่มองกันมาเนี่ย คือถ้าเรามีหน้าที่สรรเสริญเยินยอใครเนี่ย นะครับเราก็ต้องสรรเสริญเยินยอ นะครับก็แบบเขาเรียกว่าแบบมีงาน
ค่ะ
แต่เราไม่ใช่ก็ต้องว่ากันตามเนื้อผ้า กรณีพูดไม่เลือกเราของมาแน่เนี่ย นะครับไอ้เจ้าพึ่งเนี่ยมันรับผิดชอบเขตกรุงเทพ มันพูดบริบทของกรุงเทพ นะครับในในสถานการณ์ซึ่งเป็นการพูดเร็ว เรื่องนี้เนี่ยนะครับไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ของพรรคประชาธิปัตย์เคยใช้ไง
อืม
นะครับมันต้องสุดท้ายก็คือหมายความว่า ให้คนตัดสินใจสุดท้าย แต่ว่าเรื่องนี้มันมาพูดสิบวันมันก็กลายเป็นคนละเรื่องไงไหม
ค่ะ
หมากที่เขาเคยใช้และความเป็นจริงนั้นเนี่ยอะไรที่มันใช้แล้วเนี่ย นะครับพอนำมาใช้ใหม่ไม่ยิ่งผิดที่ผิดเวลาก็กลายเป็นประเด็น และคนที่เคยใช้ original ก็ลืมไปแล้ว นะครับวันนี้เห็นไหม มันคือการเมืองเนี่ยนะครับลองไปถอยย้อนกลยุทธ์วิธีการอะไรต่างๆใครเคยพูดไว้อย่างไรนะครับหกสองพูดไว้อย่างไรหกหก พูดไว้อย่างไรพอมาปีหกเก้าเป็นคนละอย่างกัน แม้กระทั่งจุดยืนแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับ ผมก็เห็นว่าเปลี่ยนแปลงกันไปเยอะแยะมากมาย ดังนั้นเนี่ยนะครับในฐานะที่เรา นั่งจัดรายการเนี่ย เราก็ต้องว่ากันตามเนื้อผ้านะครับว่ามันว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้น
ค่ะ
แต่ว่านะครับการเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยไม่ใช่หมายความว่าเราไปสนับสนุนพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งก็ไม่เกี่ยวนะครับถ้าผมคันมากเนี่ยผมก็ไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงแล้ว
ค่ะ
นะครับความเป็นจริงก็สนุกได้ป่านนี้นะครับเวทีก็ก็พอจะได้สู้กันอยู่หรอก
<chuckles> ค่ะ อืม
นะครับเราก็เป็นมือการปราศัยนะครับก็ก็เห็นฝีไม้ลายมือกันอยู่แต่เพียงแต่ว่า เลือกตั้งสองครั้งเนี่ยนะครับ ผมก็เลือกอยู่ในบริบทของคนนั่งวิพากษ์วิจารณ์
ค่ะ
นะครับยังไม่ ยังไม่คันถึงขนาดนั้น
อือฮึ
นะครับ <laughs> คือหมายความว่าถ้ามีความสุขปราศัยกับคนเป็นหมื่นๆนะครับมันไม่ยากนะครับก็คือหมายความว่าถ้าสำแดงตน นะครับก็หมู่มิตรก็พร้อมจะชวนอะไรกันไปแต่ผมก็มองว่า สถานการณ์ข้างหน้านี่เต็มไปด้วยปัญหา คือถ้าเราทำตามความอยากความสุขมันก็มันก็พริบตาเดียว แต่ถ้าเรานั่งจัดรายการวิพากษ์วิจารณ์กันทุกภาคฝ่าย นะครับเรานั่งกับพี่นกเขานี่ไม่มีใครที่เราไม่วิพากษ์นะ ว่ากันตามเนื้อผ้าหมดนะแต่หมายความว่าไอ้การที่ไม่เห็นด้วยเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ได้ว่าจะไปสนับสนุนอีกทางหนึ่ง
ค่ะ
แต่ที่ผมบอกว่าไอ้กลยุทธ์การใช้วิธีการต่างๆในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง ก็แต่ละวิธีก็ผลัดกันใช้กันมาโดยตลอด
อือฮึ
นะครับมันไม่ใช่การแบ่งแยกมันก็เลือกตั้งมันก็แบ่งแยกกันอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับให้เห็นถึงความต่าง
อืม
นะครับถ้าเหมือนกันจะไปตั้งพรรคการเมืองทำไม ก็รวมพรรคกันดิ
ค่ะ
นี่มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องสัจธรรมตามปกติต่างแต่ละพรรคการเมืองก็หามุมเห็นต่างกัน
อืม
นะครับมันเหมือนกันที่ไหนอะแต่ละเรื่องอะมีพรรคการเมืองไหนที่บอกผมคิดเหมือนกันพรรคนี้ทุกอย่างนโยบายเหมือนกันเป๊ะเขาก็ถามแล้วแล้วทำไมมึงไปตั้งพรรคแยกทำไม ก็ต้องมีความคิดเป็นของตัวเองเห็นไหมมันก็ไม่เหมือนมันก็ มันก็มีความแตกต่าง
ค่ะ
นะครับแตกต่างกับแตกแยกคนละเรื่องนะ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ความคิดขณะการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ย แต่ละพรรคการเมืองก็ต้องหาจุดยืนจุดเด่นของตัวเอง
ค่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องปกติไม่ว่าพรรคการเมืองใดก็ตาม
อือฮึ
นะครับและก็ขณะเดียวกันก็การชี้เป้าพรรคพรรคนู้นมีปัญหาพรรคนี้มีปัญหาก็เป็นวิธีการ
อืม
ผมบอกพวกนี้ต้องไปเรียนรู้เวทีปราศัยของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ทำไมล่ะคะ
นะครับนี่เป็นนะครับเป็นเรื่องที่น่าศึกษาไง คือหมายความว่าถ้านั่งรอให้คนอื่นมาว่าเนี่ย ตัวเองต้องเป็นผู้ตั้งรับ
ค่ะ
สู้ไปกล่าวหาคนอื่นทั้งที่ตัวเองนั้น <laughs> ความเป็นจริงนั้นเขาต้องเดือดร้อนที่สุดแต่เขาเล่นบทที่เหนือกว่าไปตั้งคำถามคนอื่น
ค่ะ อืม
นะครับคนอื่นต้องมาตอบเขา นะครับเขาเขาจะไม่พูดสิ่งที่เขาเสียหาย
<chuckles> อือฮึ
นะครับเขาพูดในสิ่งที่เขาเขาจะได้เปรียบ
อืม
ลองนี่นะครับก็ไอ้นั่นแหละนี่นี่นี่คือตัวอย่างของการเมือง
ค่ะ
สมัยยุคโบราณเราอาจจะเห็นแบบประชาธิปัตย์ในอดีตนะครับไม่ใช่ยุคปัจจุบัน ก็ใช้ศิลปะในทางการเมืองก็การเมืองคือเรื่องการออกแบบ นะครับก็คือหมายความว่าจะตั้งรับหรือจะเป็นฝ่ายรุก
อือฮึ
นะครับถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่เพลี่ยงพล้ำแล้วเนี่ย นะครับต้องพลิกสถานการณ์กลายการเป็นฝ่ายรุกเพื่อเนี่ยนะครับคู่ต่อสู้เขาจะเป็นฝ่ายรับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเพลี่ยงพล้ำอยู่แล้วเนี่ยครับนอนสังกะตายเขาก็ถล่มตายหวงเลย เห็นไหมมันก็เป็นกลยุทธ์ตามปกติ